เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies กันอีกแล้วนะผม versus Zombie อะไร เมื่อกี้พูดผิดนะครับ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นกันในอีเวนต์เล่นๆกันดูบ้างนะผมนะฮะแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับนี่นะอีเวนต์ยูนิคอร์นแต่ตอนนี้เป็นอีเวนต์มึนนะครับ <laughs> เป็นอ่านี่นะครับเป็นผักสะกดจิตนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยฮะ มาดูซิว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับอ๋อด่านสวยแล้วหนู อ๋อมีดอกไม้ด้วยนะครับแก้วเลยนี่ฮะมาต้อง อ่าวางตัวนี้ไปก่อนแล้วก็มันกว่ามันจะตื่นนี่นะครับนานเขอนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวางอันนี้ไปก่อนอ่าโอเค อันนี้ไปก่อนยิงไปเออสะกดจิตไปบลึมเออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มาได้ไงเดี๋ยว <laughs> มันมาจากไหน โอ้มาจากฟากฟ้า เออสะกดจิตไปก่อนนะครับอ่ากลับไปขอบไอตัวนู้นเลย อันนี้ก็สโลลี่ไว้ก่อนนะครับ ป่าไปซะ โอ้โหยักษ์มาแล้วนะครับเนี่ย ไหวหรือเปล่าวะอ่ะดีดออกไปก่อน เออมาครับอีกหนึ่งตัวจัดไปเฮ้ยด้านบนเดียว stop ไปก่อน stop ไม่ได้ด้วยนะครับ ชิบหายแล้ว อ่าเดี๋ยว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 รอไอ้ยักษ์นั่นมาก่อนนะครับ อ่า อันไหนดีวะเนี่ย จัดไปทุกอันเลยไปปื้วนี่กระเด็นกระดอนออกไปด้วยอ้าวมันสะกดจิตไอ้ยักษ์นะครับโอ้ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เวฟสองเพิ่งมาเองนะครับ อันนี้สะกดจิตไปอีกที จะไหวหรือเปล่าเออสะกดจิตไปก่อนนะครับนี่ขอบไปเลย เอ้ยเอซินเดอเรล่าเหรอ อ่ะหยุดไปก่อนนะครับ โอ้โหย สะกดจิตตัวไหนบ้างวะเนี่ยเออดีดออกไปก่อนนี่ แก้วมากครับเวฟสุดท้ายกำลังจะมาแล้ว สะกดจิตไปให้หมดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลูกเด็กมันมาด้วยนะครับ ตรงนี้ไปเออช้าๆไปได้พาเล่มงามไปฮะ เออตรงนั้นสะกดจิตไปแล้วนะครับ อ่าต่อเนื่องครับผมไอ้ยักษ์มาหลายตัวเลย จัดไปก่อนนะครับ ตรงนี้กระเด็นกระโดดออกไปเลยไป เออโอ้ได้แค่นั้นเองเหรอ ดีดออกไปก่อนนะครับ เออ อันติมาอีกแล้วเหรอ จัดไปเลยครับดีดออกไปฟิว ฟิวนะลอยละล่องออกไปเลยนะ อ่าได้อีกอันสองอันสะกดจิตไปก่อน นี่ เออ เออสะกดจิตตัวใหญ่นี่แหละครับตัวบันไลเลยตัวใหญ่ เรียบร้อย สะกดจิตหมดก็ชนะมาได้เลยนะครับ อ่าหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเรียบร้อยครับ เอาชนะมาได้เฉย แบบเร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับ อ่ะ today สองเหรอ อ่ะก็เล่นไปก็เล่นกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนี่ครับเราก็มาเคลมให้หมดก่อนนะครับได้ตรงได้ตังมาด้วยอ่ะนี่นะครับ เหลืออีกสี่ด่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับนะ มาลุยต่อกันเลย ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับยิ่งสูงยิ่งยากพวกนี้เนี่ย มาเลยครับ อ๋อได้แค่ห้าเองเหรอ มาเลย โอเคครับเดี๋ยวขอจัดทีมกันก่อนนะครับ โอเคแล้วครับผมเอาไปประมาณนี้นะครับมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับผมอ่ะมาเลย ไอตัวนี้มันเป็นตัวฟรีไปก่อนสักหนึ่งนะครับ อ่าไปก่อนนะฮะเราขอแค่อันเดียวพอปืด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 นะครับเหลือสี่แล้วนะครับเนี่ยเออ มาเลยครับเราขอวางไปแบบนี้ก่อน อ่าหนึ่งสองนะครับ ขอแบบเยอะๆอ่ะมาแล้วเหรอ จัดไปเลยฮะ หนามกลมไปด้วยนะครับอืม ไปโอ้ยโอ้ยมันโจมตีกลับด้วยนะครับ ชิบหายแล้ว อ่าไป อย่างต่อเนื่องครับ ดูซิว่าเราจะรอดได้หรือเปล่านะครับนะหมุนติ้วๆแบบนั้นเลยเหรอ เฮ้ยตัวนี้มันต้องโจมตีแบบอื่นนะครับ ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย จะไหวไหมวางไปก่อนอืม อืม มาเลย น้ำแข็งไปก่อนนะครับนี่ดักเอาไว้ก่อน เออ เออ ไหวไหมเนี่ยอ่าวางซับอีกทีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วันนี้มันต้องโจมตียังไงแล้ววะเนี่ย แซ่แวบเลยโอ้ my god เอาใหม่ดีกว่านะครับ <laughs> มาเลยตัวนี้ครับปืดเออได้มาเร็ว ได้มาเร็วก็จัดไปสิ ในตัวแรกมันตัวอะไรโผล่มา มาฮะมาแล้ว สายฟ้าไป ได้ไหมวะโจมตีด้วยสายฟ้ามันได้หรือเปล่า เออได้อยู่ได้อยู่ไปอีก อืม ไปเลยไปเลยสายฟ้านี่แหละเออ โจมตีธรรมดาไม่ได้นะครับนี่ต้องตัวทะลุผ่านว่ะ เออ ได้นะได้นะ มาเลยครับเราต้องอ่าอย่าวางเยอะเกินนะ ไปอีกครับอ่าด้านล่างไปก่อนหนึ่งนี่ เร็วพระอาทิตย์ต้องมาเยอะๆดูซิว่ารอบนี้จะสู้มันได้อีกหรือเปล่านะครับนะ สายฟ้าไป เออ ช่องสองช่องสามช่องโอ้มีตัวตรงนั้นมาอีกเหรอ เออ อย่านะ สายฟ้าไปอีกนะครับนี่ อันนี้ดักเอาไว้ก่อนเออแดกไปก่อน มาแล้วครับไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ของแท้เออช็อตไปก่อน พระอาทิตย์โอ้ยยิงแบบนั้นเลยโอ้ my god เดี๋ยว เออช้าไปก่อนมึง เออ ไปอีกไปอีกไปอีก สายฟ้าไปอีกครับเออ ช็อตแบบหนักๆน้ำแข็งไปด้วยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขอบอย่าขอบ อย่าขอบเออ ช็อตไปก่อน โอ้โหทำไงวะเนี่ยเดี๋ยว เออ ยิงไปก่อนเลยครับไป เออ แบบสุดท้ายเลยเนี่ยเหลืออีกต้นเดียวนะครับ อีกต้นเดียวเท่านั้นเดี๋ยว อันติไป เออ เอาหน่อยเอาหน่อย อีกนิดเดียว โอ้ยตัวนี้จะตายหาแล้ว จัดไปก่อน น้ำแข็งอ่าสายฟ้าไป น้ำกลมไปด้วยโอ้เดี๋ยวต้นสุดท้ายใหม่กอด เออ อย่ายิงกูก่อนสิไป ฟื้อฟ้าวเออ เหลือแค่ด้านบนครับ จะรอดไหมเนี่ยอ่ะสตันไว้ก่อน ตึ้งไปเรียบร้อยครับ แปะโอ้ยเอาไม่ อุตส่าห์รู้เหลี่ยมเลยเนี่ย รอบนี้เราต้องวางให้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ตัวนั้นไม่ต้องเอาแล้วต้องเอาแบบ ปกติไปพอนะครับเอ๊ะ มาครับมาเริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับ รอบนี้เราเอาน้องไก่ตอกมานะครับ สู้ได้ไหมเนี่ยอ่าได้ได้นะครับ ยังสู้ได้อยู่ เออเราต้องเอาน้องไก่ตอกไปจัดการมันนะครับ <laughs> เอาซี มาเลยฮะ ต่อไป เฮ้ยแต่มันช้ามากนะครับ ทันไหมเนี่ย อ่าไป ไก่ตอกผสมกับสายฟ้านะดูซิจะทันหรือเปล่านะครับ อืม โอเคครับสายฟ้าไป เออไก่ตอกก็พอได้นะ <laughs> แต่ด้านบนนี่สิ ทันไหมเนี่ยให้มันแดกไปก่อนอ่ะ รอบนี้ไม่ผ่านผมไม่เล่นอันอื่นแล้วนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับเออ เออสายฟ้ามาอีก โหลดช้ามากด้านล่าง ด้านด้านล่างไปก่อนดีกว่านะครับด้านบน ยังพอไหวอยู่ เฮ้ยหัวหัวจะแตกแล้วเดียว เออเร็ว ตรงนี้ก็มาด้วยอะไรครับเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย อีกหนึ่งอีกหนึ่งขออีกหนึ่งหน่อย โอ้ยทะลุมิติก็มา ตอนนี้ยังพอไหวอยู่นะ เออ ช็อตไปก่อนช็อตไป ช็อตไปอีกช็อตไปอีกเออ สายฟ้าแซ่แวบไปครับเออ มาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนด้านบนด้านบนดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อนแล้ว โอ้โห ไหวไหม จะไหวหรือเปล่า เออเดี๋ยวเออ ไม่นะ อ่ะสตันมันไว้ก่อนครับเออ เออสตันมันไว้ก่อนดี ทุบมันด้วยนะ ทุบทั้งหน้าทุบทั้งหลังไป ไงโอ้โหทุบทุบไอ้ไก่ตอก <laughs> ยิงไอ้ไก่ตอกให้มันทุบไก่ตอกไปเรื่อยๆเออ ด้านอ่าตรงนี้จับตรงนี้ไปก่อนเออทุบไปเรียบร้อยตายฮาเฮ้ยไก่ตอกสู้ได้เหรอ เอออย่าทุบนะ อย่าทุบกูแสนติเลยนะ เออแสนติไปก่อนเลยนี่ เรียบร้อยไหม เออไก่ตอกทุบไปก่อนไก่ตอกทุบไป โอ้โหตายไปแล้วเหลือแค่สี่นะครับ เออนี้กันไว้ก่อนเออไก่ตอกทุบไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะไก่ตอกมาอีก เออ รอบนี้จะผ่านได้หรือเปล่า มาดูกันนี่ทุบไปก่อนนะครับตอนนี้ตายแค่สี่เออเฮ้ยไก่ไก่ตอกจัดการตัวนี้ได้ผลเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่กันเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แซ่เว็บก็ฟาดไปจากหลังด้วยโอ้ยอีกสามนะครับเรียบร้อยไหม ได้หรือเปล่า เออ โอ้ยไก่ตอกได้ผลว่ะ เฮ้ย แก้วมากนะครับ อืม อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออ อันนี้ก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันยิงมา อันตีอันตีเรียบร้อย โอ้ย ผ่านได้เฉย เอาไก่ตอกมา เออด่านจำกัดแบบนี้ผมไม่ชอบมากเลยนะครับ รู้สึกว่าเล่นยากนะ โอเคครับ ไปด่านต่อไปกันเลย มาขออีกหนึ่งอีเวนต์ก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้นี่ก็ชิบหายแล้ว ขออีกสักด่านนะครับ น่าจะไม่ถึงสี่แล้วนะครับ มา โอ้โห โอ้ย มาเริ่มแบบนี้สายพานอีกแล้วว่าไม่ใช่สายพาน อ๋อ ต้องสร้างแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ยากนะครับเนี่ย มีสองหัวมาอันเดียว อือ วางไปก่อนเลยนะครับ ใส่แว่น มาแล้ว ไอ้พวกนี้มันกันไฟด้วยนะครับเนี่ย อืม มาวางไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ทีมงานไฟเยอร์ของเราก็จัดๆไปก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้มันกินแล้วมันจะตายห่าไหมวะเนี่ย ตายไหมนะครับ ถั่วตด อืม กินไปก่อน ปื๊ดมาปื๊ดมาแล้วไงต่อ ปูดนะครับ อ้า ตดหายครับ <laughs> เอาซีมาอีกซีอ่ากูให้มึงกินตดนี่แหละ เออ เอาเลย เอาเลย จัดไปครับ นี่อีกหนึ่งนะครับ นี่ ปุดมาด ปุดมาด ตดไปซ้าย ไอ้นี่ขุดออกก่อนดีกว่า เออ มาครับ สองหัวต้องมาเยอะๆนะครับ ไอ้ตัวนี้มันกันไฟนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวตด ตัวตดมาก่อน ตัวตดมา อ่ะ แดกไปก่อนมึง เออ ด้านล่างไหวไหมเนี่ย ด้านล่างขออีกหนึ่ง อ่า โห ถั่วตดโหลดช้ามากว่ะ จัดไปนี้ไปก่อนนะครับ ขอถั่วตดอีก อ่ะ ดีดออกไปก่อน ปืด เออ ตัวนี้มันกันไฟนะครับ ไอ้ไดโนเสาร์ <laughs> ไอ้ไดโนเสาร์หน้าแย่ เออ มาครับ ตัวตดใช่ไหมมึง เออ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ค่อยดีดออกไปนี่ เอาสิ เออ ไอหัวเหล็กมาเหรอ หัวเหล็ก ไหวไหมเนี่ย อ่า ตัวนู้นยังไม่มีเลยอะ ตัวดีด ตัวดีดรอ รออีกนิด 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 ไป เออ ดีดไปก่อน เออ มาครับพระอาทิตย์แบบนี้แหละกูชอบ ไปครับ ตดไปก่อน เออ เรียบร้อย ด้านบนตดตายห่าไปแล้วนะครับ <laughs> ตดจนตาย ดมตดจนมึงตาย มาซี ไหน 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 ตรงไหน เออ มันกันไฟจริงๆนะ ไอตัวเล็กเนี่ย ไปครับ นี่ ด้านบนตายห่าไปแล้วนะครับ เราตั้งรับพอนะครับรอบนี้ เออ มาเรื่อยๆเหรอ ไอ้ยักษ์ก็มาเหรอ โอ้ my god เตรียมตัวตั้งทีมงานดีดได้เลยนะครับเนี่ย ไปครับ อันนี้ให้มันแดกไปก่อน ไหวหรือเปล่า เดี๋ยว น้ำแข็งไปก่อนก็แล้วกัน ไหนวะ อ่ะน้ำแข็งไป กว่าจะมาถึงเนี่ยอืม ไม่ทันแล้วนะครับน้ำแข็งกับไฟมันไม่เข้ากัน เออไปเลยปูด ป๊อปปั๊บป๊อปปั๊บป๊อปปั๊บนี่ เออ เออโอ้โหมากี่ตัววะเฮ้ยเดี๋ยว เออ นี่ตายหาไปก่อน ไฟกับน้ำแข็งมันไม่เข้ากันนะครับ เออ ต้องยิงไปแต่ไกลอย่างเดียวนะครับเติร์ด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  สู้ก่อนสู้ก่อน เอ้ยด้านล่างด้านล่างไหวไหม ไปอีก อือหือ ตัวตดไปก่อนครับตรงนี้เอ้ามันเลยมาแล้ว ชิบหายเอ้ย เออดีดออกไปก่อน วางตรงไหนอีกวางตรงไหนดีอ่าตรงนี้ไปก่อนวางวางไปเลยนะครับตอนนี้ ไปเลยอันติไป ตุ้มตามตุ้มตาม เอาไม่โดนตรงนี้เหรอ เฮ้ยบ้าแล้ว เออขอบไปเลย ตรงกลางก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอก่อนเออดีดออกไปก่อน นี่ แก้วฮะ มาตรงนี้อีกไปเลยวางไปตัวไฟ ไอตัวไดโนเสาร์กันไฟเอ้ย เออ ดีดออกไปก่อน ดีดออกไปเอออันนี้ขุดออกก่อนนะครับ ไฟมาอีกไฟมา เออด้านบนนู้นน่าจะไหวนะครับ อีกนิดเดียว ไปอีกน้ำแข็ง น้ำแข็งผสมไฟเอาสิ <laughs> ไม่ร้อยมันโรไปครับ ดีดออกไปก่อน อ่าเดี๋ยวตัวตรวจนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดีดเหรอดีดดีดไว้ตรงนี้ดีดไว้นี้ก่อนนะครับจัดไป อือมา มาอีกมาอีก เออ มาแล้วครับไอ้ยักษ์หลายตัวเลยรอบนี้นะครับ เออ ขุดออกก่อน มา ไอ้ยักษ์ต้องไปก่อน นี่ ไหนเออตายโหงไปแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ไม่มีโอ้ยไม่มีตัวนั้นด้วยอ่ะ เออดีดดีดดีดออกไปก่อน เออ เฮ้ยตัวนี้มันสู้กับไอ้ยักษ์ได้ไอ้ตัวดีดเนี่ย เออ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดีดมารอดีดมาดีดมาปัญญาเกิดไป เออดีดมาปัญญาเกิดจริงด้วยนะครับไปไฟนะครับหนึ่ง เออ เอาซี เอาซีเออโอ้โหทุบเราทุบเราหายเลย ไปครับไปอีกดีดออกไปก่อน อืม ดีดไปแล้วก็น้ำแข็งไป เออ <laughs> ไม่รู้น้ำแข็งไม่รู้ไฟอะไรก็จัดไปให้หมดก่อนเรียบร้อยครับตายหาไปแล้วหนึ่ง อ่าตังเหลือๆตังเหลือๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยครับอ้อ ชนะแล้วนะ โหยอีเวนต์แต่ละอันนี่ยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาขออีกอันก็แล้วกันนะครับเจ็ดแล้ว อืมรอบนี้เหรอเอาตัวอะไรไปดีวะเนี่ย ห้ามเอาพระอาทิตย์ไปเหรอ <laughs> ไม่กอด ชิบหายแล้วตัวพระอาทิตย์เอาไปไม่ได้เลยสักตัวนะครับ อือหือ แล้วจะให้กูทำไงวะเนี่ย เอามิ้นไปนี้ก่อนนะครับ แส้เว็บก็ไปสายฟ้าไอ้นี้ไปนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องเฮ้ยต้องสิมันจำเป็นเลยนะ เฮ้ยมีตัวนู้นแล้วนี่นะครับอ๋อวันนี้ไปก่อนแล้วก็ อะไรดีวะเนี่ยเอาตัวนี้ก็เอาไปไม่ได้ว่ะ เอาผลักไปก่อนได้ไหม ระเบิดดีกว่าโอเคลุย เดี๋ยวทำไมเรารีบวางจังเลย ไม่นะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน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 ทำไมเรารีบวาง โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โห เตรียมตัวตายปื๊บปื๊บปื๊บไปน้ำแข็งไปก่อน อืม สตันไปด้วยสตันไปด้วย เออสตันไปก่อน สายฟ้าไปอีกนะครับนี่ ไก่ต้อก็ไป ไปก่อนเลยเออ ไม่ถึงว่ะเฮ้ยไม่ถึง อืม ด้านล่างมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดอีกนิดเดียวโอ้โหทำไงวะเนี่ย เอาใหม่ก่อนนะครับตั้งหลักใหม่ก่อน มาแล้วครับรอบนี้เราก็เอาแมวมานะครับไม่รู้ว่าจะต้านมันไหวหรือเปล่านะครับนะ เออแต่ยังไงก็ต้องต้านมันเอาไว้ก่อนนะครับ มันมาช่องไหนวะเนี่ย รอก่อนรอก่อนรอก่อน มาแล้วนะครับ ช่องนั้นเหรอจัดไปเลยครับน้องแมวเออ จัดไปก่อนเลย ด้านล่างไปนะครับนี่ เออ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เออมิ้นมาก่อนครับย่อลงไปดีมากครับน้องแมวมาเฮ้ยเฮ้ยด้านบนด้านบนเออ โอ้ไม่กอดอะไรกันเนี่ย เออ ฟาดไปก่อนครับแซ่แวบเออ น้องแมวก็ต้องมาอีกนะครับไป เฮ้ยด้านบนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนักมวย นักมวยไป ไม่ถึงเลยนักมวยไม่กอด เออ เดี๋ยว ยากขอบเออ โอ้โหหายครับ เรียบร้อย โอ้ my god เล่นไงวะเนี่ยยอมแพ้แล้ว <laughs> แพ้ไปนะครับ โอ้แพ้หลายครั้งเลยอันนี้ยากเกิน โอเคแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนนะผมแพ้เยอะเกินนะไม่ไหวนะฮะโอเค <laughs> สวีดัสสวัสดีไปหลายจุ๊บๆ